เหนื่อยๆจากการทำงานนะครับ อยากฮีลใจจากธรรมชาตินี่เลย ลองดูที่นี่นะครับ เนี่ยอยู่กลางธรรมชาติเลย มันวิวมันสวยมากนะ ใกล้น้ำใกล้ธรรมชาติอะอยู่ในน้ำเลยนะครับ นี่แล้วก็มีตะข่ายเอาไว้แบบนอนเล่นด้วย เดี๋ยวผมลองนอนเล่นนะ เออเสียวอะเออเสียวเสียวเสียวสูงเลยอะ <laughs> เฮ้ยสูงมากเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้ตะข่ายสองชั้นนะ เออโอ้โหนี่เลย มุมนี้เลย อือหือสวยอะนะ อันนี้อยู่ใกล้ๆหวนแจนะ ใกล้ๆศรีราชา อันนี้คือมุมที่ผมนอนตะข่ายอยู่นะครับ นี่ เป็นคาเฟ่นะ นะ เออ เพลินเลยครับ เนี่ยเพลินเลย แล้วก็ช่วงเนี้ยคนไม่เยอะด้วยนะ ลองมาได้ โอ้โห แล้วถ้าตะตะข่ายเนี่ยยังไม่ยังไม่สูงไม่เสียวพอ นู่น มีตะข่ายนู้นด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูตะข่ายนู้น เนี่ยในมันจะเดินทางยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมปัก location ให้แล้วกัน อ๋อเขาหยุดวันพุธนะครับ เนี่ยพาเด็กๆมาเล่นอ่ะ เล่นกันนานเลยนะ รับรอง ห่างมือถือได้นาน อ่า นี่มีมีสไลเดอร์อะไรของเด็กๆนะครับ แล้วก็ นี่ มันมีโซนโซนอ่ะ ที่ให้เราได้นั่งอ่ะ หลายที่ นี่ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปตรงนี้ เออ เนี่ย มีของเล่นอะไรเด็กๆก็เยอะนะ มาได้ทุกวันนะครับ หยุดวันพุธ อ่ะ พาไปขึ้นไป นี่เลย นี่ ตามป้ายนี้ ภูออนซอน เออ มันก็มีมุมให้เราเลือกนั่ง เออ นั่งเสียวๆ หลายที่ เอ้ย เสียวเนี่ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โห อันนี้สูงกว่าอันที่แล้วอีกนะ นี่มีชิงช้า อ๋อเออ โอ้โห นี่สูงสูง น่ากลัว <laughs> อันนี้ไม่กล้าลองละ ใจปลาซิว เฮ้ยแต่มุมดี นั่น ลูกๆผมนั่งอยู่เล่นอยู่ตรงนู้น เออ บรรยากาศดีอ่ะ มีมุมส่วนตัวเยอะนะ ทุกมุมเนี่ย โอบล้อมด้วยธรรมชาติ อ่า อันนี้ยังไม่ใช่ตัวสูงสุดนะ นู่นนู่นสูงสุดอยู่ตรงนู้น นี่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  ไปไปพาไป สูงแค่ไหนก็เลือกมาได้นะครับ แต่แถวเนี้ย ตรงมุมเนี้ยไม่ค่อยมีใครเขาจะมากันละ เพราะว่าส่วนมากอ่ะเขาชอบ ไม่ได้ชอบความสูง แต่ว่าเขาชอบความชุ่มชื้นของน้ำนะ มันแช่เท้าได้ นี่ อันนี้คือมุมสูงนะครับ มุมสูงนี่คือเกือบถึงยอดไผ่เลยแหละ เนี่ย ถึงยอดไผ่เลย นี่นะครับ บรรยากาศในร้านก็จะมีมุมต่างๆให้ลูกค้านั่งได้นะ มีมุมที่ให้เด็กๆอ่ะ ได้มาเล่นอยู่หลายจุด อ่า มีมุมถ่ายรูปก็เยอะแยะนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะ create เลยนะครับ มีของอะไรไม่รู้เต็มไปหมด อยากนั่งเป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนนี้ก็ได้ นี่ บ้านสวน ตอนเนี้ยน้ำกำลังมาเลย เออ สนุกสนานเลยดูเด็กๆ เนี่ยสนุกสนานมาก มีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ในน้ำอ่ะ มีปูด้วยนะ เออ เด็กๆอ่ะชอบจับปูกันมาก กลางธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ย
เจ้าปูเจ้าปูเฮ้ยเจ้าปู
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหย
ขอถือ
บ้านปูเหรอ เฮ้ย
อันนี้ปูอะไร
อุ้ยปูอันนี้ตัวใหญ่ โอ้โห กี่ตัวครับเนี่ย
พี่แป้งหนูผักและหนูเจอปูหนึ่งตัว
โอ้ย อ้าปาก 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 อ้ำเลย
เฮ้ยมันจะกัดแล้วมันกัดแล้ว
อ้ำเลย แต่วันเนี้ยผมเหมานะ ที่เนี่ย วันนี้ผมเหมา คือเพื่อนๆมาวันอื่น วันนี้ผมเหมา แต่ถ้าวันไหนที่ผมไม่เหมาอ่ะ เพื่อนๆก็มากันได้ ยิ่งถ้าเกิดเรามาวันธรรมดาเนี่ย คนน้อยนะครับ นั่งได้แบบสบายๆโล่งๆ อันนี้เด็กๆเขาก็เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยเนาะ น้ำใสดีนะ เฮ้ย ว่ายน้ำกันเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ มันว่ายได้เลยเนี่ย ฮะ
กัดเลยเล่นนัง
โอ้โห
กัดหนึ่งสองสาม
โอ้โห เออ มันมีความเป็นธรรมชาติไง น้ำจากภูเขาเลยครับ เมนูก็ standard ทั่วไปนะครับ
ยังอ๋อยังรีวิวจากเขามีกี่โต๊ะอะจนเขากลับกันหมดแล้วอะ
อ่า ไก่ มีไก่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายทั่วไปเนาะ
เฮ้ย ได้เหรอ
อืมนักเก็ต
เออกลิ่นมะนาว
เอาให้มันกินอ่ะ
หอมเลยอะ
ยำวุ้นเส้น อืม แล้วก็มีเมนูน้ำเนาะ
กินไหมคะไก่อะค่ะ กินแล้ว
ก็ทั่วไปแต่ที่ไม่ทั่วไปก็เนี่ย มันก็อารมณ์แช่เท้าเนาะ
ปลา
อืม ใครอยากมาแช่เท้าก็มาได้ หรือว่าจะแช่ทั้งตัวเลยก็ได้ <laughs> ในกลุ่มเนี้ยเขาจะแช่กันทั้งตัว
บ้านเราก็ไม่เอาหรอก
เฮ้ยอันนี้ ค้างคาวแม่ไก่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ระวังนะระวังนะ
มีใครปล่อยปูกันหมดหรือยังไหนแบมือสิ
เออปล่อยไหมปล่อยหมดแล้ว
โอเคนะ ปล่อยให้หมดเลยนะครับ ครั้งหน้า
เด็กค่อยมาใหม่นะมันไม่ใกล้บ้านเรา
เรามาเราจะได้เจอมันอีกนะ เออถ้าเกิดทุกคนมากันแล้วมาจับปูไปหมดเนี่ย
ปูไม่มี
ปูไม่มีเหลือแล้วนะ เราต้อง
เราก็จะตายแทน
ใช่
ลูกให้เราไง
เราต้อง รักษามันไว้ โอ้โห
เขาสอนอะ
เลยแซวว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวลูกลูกอาจารย์หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวลูกอาจารย์หนึ่งขึ้นสักปปสามให้ดูกระดูกแข็งหน่อยเดี๋ยวมา